เผยวันเปิดตัว OPPO Reno11 Series รุ่น Global อาจเป็นวันที่ 11 มกราคมนี้ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทาง OPPO ได้เปิดตัว OPPO Reno11 Series ที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ โดยมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Reno 11 และ Reno 11 Pro ซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีรายงานว่ารุ่น Global อาจจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 มกราคมนี้ครับ ซึ่งเป็นช่วงใกล้เคียงกันกับที่เคยมีเผยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ครับ จากการหลุด Pro Pre-Order ในมาเลเซียที่เป็นช่วงต้นปีนี้เหมือนกันครับ โดยจอแม่นอย่างอีฮานอากาวาลโพสต์บน X ว่า Reno 11 Series อาจจะเปิดตัวในอินเดีย และ Global ในวันที่ 11 มกราคมนี้ โดยคาดว่า Reno 11 จะใช้ชิป MediaTek Dimensity 1080 มีโมดูลกล้องหลังที่ต่างออกไปเล็กน้อย และรองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC ด้วยครับ ส่วน Reno 11 Pro อาจใช้ชิปประมวลผล Dimensity 8200 หรือ Snapdragon 8 Plus Gen 1 มีชาร์จเร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC โดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะได้กล้องหลังที่มีเลนส์ telephoto 32 ล้านพิกเซล รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS 14 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ